มีมีนะว่าสิมีมีพี่เลือกกินนะ ได้ตลอดเข็มไม่ได้แนวนึงก็ได้แนวนึงเข็มไม่ได้อันนี้ก็ยังได้อยู่นะยังได้มีมาตะบานเด้ <laughs> หมูประมาณสองตัวนี่แหละ ทำอิดคิดว่าควายนะ เสกดังแห้งอะไร กราบสบายดีและกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผู้ที่ติดตามรับส้มซองของบ่าวเพชร มื้อนี้กะยังอยู่ป่าคือเก้านี่กะอยู่ป่าเป็นตอนแรก ตอนแรกนี่กะเฮาได้ย้ายที่พักมาเลย หากกะย้ายมาฮอด บ่อนใหม่นี่กะอยู่แถวดงใหญ่เลย คอยกะยังไม่เคยนอนจากเธอได้แถวนี้ก็ได้ มาฮอดแล้วกะเดี๋ยวสิหาเต็ม กลางพยุงพยางก่อนก่อนจะออกหาอยู่หากินนะนะ มันอยู่บนเสากากลางเซตไปเทียบห้อยบัดนี้ มีแต่สิได้ ปันทุน จักหน่อยกะสิได้อ้อหาอยู่หากินแต่ตอนกินข้าวกะ ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแรกเลยว่าเฮาสิได้ของอยู่ของกินหรือบ่มื้อนี้นะ มาอยู่แถวนี้ก็น่าจะคืออยู่ดอกเพราะว่าคนมีสู้นอนแถวนี้นะ ที่จริงนะ อ่าดงใหญ่แถวนี้นะคือกว่าแถวที่เฮาไปได้ คือเฮายับลงมาอีก แถวนี้นะโซลายนะคนมามีแต่กาย กายไปอยู่ทาง ดงทางด่านพุ่นนะ แต่อันนี้มาอยู่เขตดงเลยเหตุผลที่เขากายกับแถวนี้นะ มันไม่มีน้ำใส น้ำกินนะแต่อันนี้เราตักมาแตะพุ่นแล้วน้ำใสกับกระตุกนึง น่าจะกุ้มอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่คืนเดียว จากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ นุ่งเสื้อเห็นยาวได้มื้อนี้นะเพราะว่าเขตดงใหญ่นี่ ยุงมาหลาย เดี๋ยวลุ้นไปเบิ่งน้ำกันเลยว่า เขตนี้มันสิมีเนื้อหลายหรือไม่มี นี่ก็เริ่มจะค้ำมาละ สิได้ฟ้าวเอาไปเลย เพราะว่าเข็นค้ำนี่ย่านมีได้แนวอยู่แนว แนวกินนะ โอ้น่าเสียดายเมื่อกี้เนี่ยทุกคน กระเหาะนะมันกินมะกระบกอยู่ มันเห็นค่อยค่อยยางแห้งกละ แดดมาเข้าอุ่มนี่แหละ หากระเหาะมาตะบอนมีไก่ไปเลยได้ยังไง ก็เห็นกระเหาะไปตัวนึงแต่ก็ไม่ได้ซ้ำ กกกระบกแถวนี้นี่ หลายแห้งนะ มีแต่กกกระบกทั้งหมด ตอนเช้ากระเหาะน่าจะหลาย ตอนแรกนี่ก็หากเห็นไปตัวนึง โอ้ลมนี่แหละเอเธอหากินยะทุกคน ลมแห้งกละ โอกาสใดนี่มีน้อยลมแบบนี้นะ แต่ก็เย็นดีนะ เห็นไม่ได้ก็ถือว่าไป เลาะชมบรรยากาศในป่า ย่างไปเซิงกกมักกะบกนี่เข็นโชคดีนี่ โหโน่เราได้ทุกคนนะ <laughs> สมอยอยู่ทุกคนนะ ได้ยินเท่าเสียงลมนี่เสียงนกเสียงกระเหาะเพิ่น ไม่ได้ยินเลย เลาะมาไกลแล้วก็เริ่มมืดแล้วล่ะ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้ เลาะกลับมือเสบอนก่อน เลาะมาไกลกลับไปได้เพื่อทุกคนนะ เดี๋ยวลุ้นครับไปเบิ่งว่าทางทีมงานเฮาสิมานหรือมีมานมื้อนี้ หลังจากที่ เฮาฮอดบอนหาพักผ่อน มีเหิงเปลอปั้นทุนกินข้าวกินน้ำก็สิได้ออกหาการอีกเทื่อนึง นี่ก็เฮามาฮอดบอนแล้วล่ะ ทางทีมงานก็ หากะเฮามาคือเดียว กลุ่มดังไฟอยู่ ในเริ่มมื้อนี้ ได้ใช้เท้าไม่ตายบ่
พอได้กินอยู่
พอได้กินบ่เออยานว่าได้ใช้เท้าไม่ตายโลมีซะเนาะ
พอได้กินอยู่
<laughs> เออ เออแต่กระเหาะเนาะเจ้าเนาะ
พอตัวนึง
เออกระเหาะตัวนึงกับหอยเลอหน่อยนึง <laughs> คอยกะไม่ได้เพื่อเลย ว่าสิได้ใช้เท้าไม่ตายแล้วได้มื้อนี้ได้เห็นมีสองถุงนะเยโซโลมีกินแล้วได้ <laughs> ทางบ่ปั่นกะเพิ่นไปหาจับกระปาดนะคอยกะโคกระเหาะท่า เพิ่นว่าอย่าหาจับกระปาดมาต้มกิน กระเหาะนี่กับบางที่ก็สิได้ปิ้งสำลาไว้นะ สิหากินแบบ ของกินง่ายๆเอา จักได้ไปได้ได้กระปาดก็ได้ เพิ่นออกไปหึงเติบแล้วล่ะ โอ้
ไปมาเลยไปมาเลย
<laughs>
ไปมาเลย เหนียวข้าน โอ้โห
โอ้ไปขึ้นได้นอกกระซ้ำนี่ก็
ยังไข่อยู่ปานยัง
โอ้ไปแป๊บเดียวทุกคน ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้กระปาดก็ได้กระปาดแม่ไข่ทั้งหมดเนี่ย ตัวผู้ก็มีตัวแม่ก็มี สรุปแล้วก็พอได้อยู่ได้กิน ยังไม่ได้กินมี่มื้อนี้ <laughs> ส่วนกระเหาะก็สิได้ปิ้งสำลาไว้เลยเพราะว่าตอนเว้นนี้เฮาก็กินแล้วเด้ กินโคกระเหาะ มื้อนี้สิเป็นอาหารก่อนกินกระปาดแทน หม้อต้มกระปาดก็ค้างขึ้นพอดี กระเหาะก็ปิ้งค้างสำลาไว้เดี๋ยวของกินสุกก็ สิได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้ออกไปหาก้านอีกเทื่อนึงได้เพราะว่า เฮาย้ายที่พักมาอยู่ดงใหญ่ก็อาจจะมีเนื้อหลายบ่หรือแนวเลอบุ ก็ถ้าลุ้นติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันว่าไปก้านมันสิมานหรือมีมาน แต่ที่แน่ๆก็เดี๋ยวนี้ก็ยังมีมานได้ ตั้งแต่มื้อที่เฮามานี่ก็ได้ อันนี้ก็นกที่เราหามาได้แต่ละมื้อละก็ยังได้บีลายนะนกกระป้าง จีมะควิดอย่าไปตามกินกับต้มกระปาดจำแจ้ว โถโถโถ มีทั้งตัวน้อยตัวเยอะ ตัวที่น้อยเนี่ยตัวผู้นะ ตัวเยอะๆตัวแม่กระปาดนะ ไข่มัน แซ่บขนาดบ่ โอ้คำใหญ่แท้อันนี้
เรื่องข้าวแห้งอะ
<laughs> มาพ่อแม่พี่น้องมา กินต้มกระปาดจ้ำแจ่ว มันก็สุดยอดเท่านี้แล้วมาป่านี่ มีมีนะว่าสิมีมีพี่เหลือกินนะ ได้ตลอดเข็มไม่ได้แนวนึงก็ได้แนวนึงเข็มไม่ได้อันนี้ก็ยังได้อยู่นะยังได้มีมาตะบานเด้
ถ้าไม่ตาย
<laughs> เออ มามาข้าวแรงน้ำเดียวปะนี่ กระตุกกับมิมี่นะกินอยู่ดงอยู่ป่าเบอร์ไม้นี่ละ
ขึ้นเอา
พืชเอาเนาะ <laughs>
ขึ้นเอาได้
อืมกระปาไม่ไข่ แต่โซลายกับมันไข่หมดแล้วนะ เห็นอยู่ไข่มันฟูตามน้ำนะ อืมคักอยู่นะ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ สิได้หาพักผ่อนแข้งก่อน พักผ่อนแข้งหน่อยนึงก็คือสิ ไปก้านนะเดี๋ยวเป็นนั่นเลยกะท่าลุ้นติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันว่าไปก้านมันสิหมานหรือมีหมาน นะสิได้หาพักผ่อนก่อน โอเคทุกคนหลังจากที่พักผ่อนเหยียดแข้งเหยียดขาแล้วก็กินกาแฟแล้วแล้วเมื่อกี้นี่ กินกาแฟแล้วก็สิได้ออกไปเลยได้บัดนี้นะ ไป มาฮอดนี้ก็ได้เห็นบ้างตัวนึง แต่ก็ยังมีได้มันนะ มันยัง อยู่เทิงต้นไม้พูอยู่ บ้างก็มีได้ซ้ำ พลาดตัวแรกก็ได้ เมื่อกี้นี่นะ พบหมูทุกคน เออมันดูดแถวนี้นะ หมูประมาณสองตัวนี่แหละ ทำอิฐคิดว่าควายนะ เสียงดังแห้งอะไร ที่แท้เสือหมูมันดุดหากินอยู่แถวแคมทางนี่ โอ้น่าเสียดายนะ มิทันเห็นโตมันซ้ำ ทักทีมงานกับย้างก่อนเพื่อว่าควาย เสียงกลึกกลึกเสีย ก็ได้บางตัวหนึ่งทุกคน บางนี่กะ รุ่นนี้นะมีเยอะไปเลยนะ มาหอนี้ ทางประปั่นเพิ่นได้หนูวายตัวหนึ่ง หนูวายหางยาวได้ ที่ได้เลาะมาเสื้อบอลแล้วบัดนี้ แต่ก็ยังไกลอยู่ ทางที่เฮามากะ ไกลขนาด เมื่อกี้นี่กะ ลงไปอาบน้ำ เพราะว่าอาบอนที่เฮาอยู่นะ มันไม่มีน้ำได้ นี่กะมาฮอตที่พักแล้วนะ สรุปเลยกะเฮาไปการมื้อนี้กะได้ หนูวายตัวหนึ่งกับ บ้างตัวหนึ่ง เดี๋ยวบัดนี้กะสิได้หาอยู่หานอนก่อน ทางบ่ปันกับเพิ่นเว้าบ่ได้กางเต็นท์ได้มื้อนี้ได้ กางไม่ได้
หมดทั้งหมด
นี่ งดงามทั้งหมดแถวนี้นะ อ๋อจะมีแต่มดงาม อ่ะบัดนี้กะสิได้หาพักผ่อนก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนเช้าพุ่นละก่อนนี่กะสิเป็นตอนเช้านะเดี๋ยว เฮากะสิได้ออกลุยหาอยู่หากินเลย ออกมาปุ๊บนี่ ค่อยคิดว่าค่อยได้อะไรเมื่อกี้ นะ ใส่ไปสามบาท <laughs> เบิ่งสิบตองทุกคนค่อยเอานกได้ โอ้ยตายแบบนี้ก็เป็นนะนี่ สามบาทก็นะนี่เอานี่ บาทหนึ่งบาทสองเอานี่บาทที่สามดาด เจ้าพ่อสมอยอยู่ เห็นอยู่ไกลนะมันเป็นโซโลอยู่ นึกว่านกลงดิน โอ้ยตายตาย เดี๋ยวลุ้นต่อไปไอ้ว่าคอยสิไปยิงบะตองอยู่ทางเลย <laughs> กะในนี่ส่วนหลายนี่มันอยู่ ตามกกกระบกเด้ กะในกับกระแต มันหากินอยู่พื้นมันก็บกหล่นเนี่ย แต่ส่วนหลายนี่มีจะเห็นมันนะ กะในนะแต่อยู่หกแห้ง เลาะมาไกลแล้วก็ ยังไม่เห็นพออยู่นะ ก็ไหนกระแตก็พอแต่ได้ยินเสียงมัน ก็เหาะนะ กระเหาะบักหลายทุกคน ท่านเห็นตัวตัวเดียว ตัวนี้ก็กักอยู่นี่ น่าเสียดายไม่ได้จักโต แดดส่องเริ่มสายแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ไปอยู่ เห็นกระเหาะกักปัด เบิ่งมีคักเว้าไม้เว้าผีเลยนะ จนเท้ามันไปผู้จังได้อันนั้น จังได้ฮู้จักว่ากระเหาะ แถวนี้นี่ กระเหาะห้องลายอยู่ทุกคน แต่ทางที่เยอะเฮาไปเจอมันหกกะละ นี่ก็ห้องอยู่อยู่ในพวก เดี๋ยววันนี้ก็สิได้เลาะมาเสื้อบอนก่อน เดี๋ยวลุ้นทำไปเบิ่งน้ำกันทางทีมงานเฮา สิมานหรือมีมานมื้อนี้ แต่ก็ยังไกลอยู่ได้ ทางที่เลาะมือนี่ก็ บางที่อาจจะ ได้พี่เหลืออีกติดไม้ติดมือเฮาไปบ่อนก็อาจจะเป็นไปได้ได้ แต่บางที่ก็ ไม่ได้เลยก็ มีโอกาสหลายอยู่แบบว่ามีได้พี่เหลือเลย มันก็เริ่มสายแล้วเด้ นกกระแซวเลยที่มันฮ้องอะ สรุปแล้วก็ไม่ได้ไปเลยทุกคนนะ นี่ก็ย่างมาเคยฮอดบอลแล้วล่ะทางทีมงานเพิ่น ยังมีมาเลย คอยไป ไม่ได้ไปเลย เอามาก่อนเพิ่นอีก นี่ก็หนูที่เฮาไปก้านมาเมื่อคืนนี้ กับบ้าง ของกินเที่ยวนี่ก็หาก็ได้ซ้ำนี้ละ เดี๋ยววันนี้ก็สิได้หาดังไฟ นึ่งข้าวก็เดี๋ยวสิมา จี้หนูลกคนปิ้งสำลาไปก่อนเพราะว่ายามันหนาวได้มาแต่เมื่อคืนนี้กับบ้างตัวนึง ข้าวกะ อุ่นข้าวเย็นนะ มีเม้นเข้ามาน่าจะซุกไว้อยู่แล้ว สรุปแล้วทางมาปั่นกะเฮามากะคือเดียวกับค่อยละ มีแต่คนมันมานทั้งหมด <laughs> ได้จำแจ้วมานี่
มันพริก
<laughs>
<laughs> มันพริกเนี่ยมันนี่จ้ะ
เออ เขากะ หายขึ้นแล้วอะเปื่อยละเขาเย็นจะซื้อซุปพร้อม ปรุงเลย ของกินกะพร้อมมาได้ มาทุกคนไหมกินข้าวน้ำเดียวกินข้าวเช้านี่กะ สิได้เก็บเครื่องเก็บของเดินทางกลับเลย จากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มกะได้เก็บเครื่องเก็บของแล้วแล้วได้ อ่ะบัดนี้กะสิได้เดินทางกลับบ้านก็ เพราะว่าอยู่กะ มันมีมานแค่อยู่ต่อก็ได้เดี๋ยวลงไปจังขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ตั้งต้นใหม่เที่ยวนี้นี่มีพลาดแล้ว เดี๋ยวบัดนี้กะสิได้ขับรถไถเมื่อบ้านได้เอาสำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอท้ายให้ทุกท่านเบิ่งสำนี้ก่อนกะขอขอบคุณขอบเจอหลายๆที่เข้ามาติดตามและกะรับส้มเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชรเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคนคลิปนี้กะสิได้จบไว้เพียงสำนี้ก่อนโอเค.